แม่งเห็นเราไปแล้วเปล่า ไปมะ ตัวแค่นี้กินเบ็ดกูได้เหรอวะเนี่ย อยู่ไหมเนี่ย เรียบร้อยมาแล้วหนึ่ง ไอ้ซ่อน ไอ้ซ่อน โอ้ปล่อยมันไปเถอะ ดูดิ ฮะ ปล่อยมันไปโตเถอะ โอ้มึงดูดิเจ็ดโอนะเนี่ย หิวโซ่มาจากไหนเนี่ย อืม โอ้เต็มหน้าเลย ตัวมันเล็กกว่าฮะ ไป กลับไปโต